สวัสดีครับผมมาสเตอร์เบสอาจารย์เบส ทิณกรเจรจาปรีดีนะครับวันนี้มาอัปเดตกันในวันที่ 13 มกราคมปี 2565 หลังจากที่เราได้ทำการปลูกต้นไม้ตอนนี้ก็คือโตขึ้น ตอนนี้ผมอยู่บริเวณฐานองค์พระพิฆเนศอันนี้เริ่มทำการปรับพื้นที่ 1 รอบ ซึ่งทาง Project Manager ผมไอ้ลุยเนี่ยคือบอกว่าวันนี้จะเริ่มภายใน 7 วันถึงไม่เกินเนี้ยน่าจะเสร็จฐาน ซึ่งตอนนี้ฐานที่เราถมมาเรื่อยๆ ก็คือเยอะขึ้นมาแล้วนะครับ ฐานองค์คราวนี้ก็คือจะ ขึ้นมาอีก2 step ก็คือจะเป็นฐานขององค์พระพิฆเนศแล้ว ก็คือรอบนี้การอัปเดตครั้งนี้ก็น่าจะเสร็จนี่แบ็คโฮมา แล้วเริ่มละตอนนี้ปรับทางเดินก่อนไผ่ที่ปลูกไปรอบนี้นะครับ ต้องถือว่าต้องใช้คำว่า fail อ่ะเพราะว่าด้วยกิ่งพันธุ์อ่ะมันไม่มีราก ในถุงดินเลยก็ถือว่าไม่เป็นไรไม่เหมือนกับรอบที่แล้วที่เราปลูกเนี่ยตอนนี้ที่ใครย้อนไปดู EP แรกๆจะเห็นว่า โหสูงมากไผ่ผมอะ แต่รอบนี้นี่คือนี่ไง
เยี่ยมากก็นี้
ไม่แตกเลยอะมัน6 เดือนแล้วไงมันไม่แตกอะไรขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นที่กิ่งพันธุ์ก็ไม่เป็นไรเราก็ปลูกไปยังมีเวลาครับ ส่วนนี่ซุ้มไม้ไผ่ก็คือยังมีแตกบ้างซุ้มนี้ มองไปนี่พอเห็นบ้างนะอันนั้นเป็นข้าวโพดที่เหี่ยวแล้วแต่ไอ้ที่เขียวๆเป็นไผ่ นะครับมาคุยกับวิศวกรคนเก่งของผมหน่อย แผนยังไงบ้างไอ้ลุยทริปนี้
ก็ จะถมชั้นแรกให้ได้ระดับแล้วก็ ทำชั้นที่สองเพื่อที่จะทำตัวองค์พระพิฆเนศนะครับ แล้วก็จะมีการแต่งบ่อแต่งพื้นที่ให้ดูดีขึ้น
ด้านหน้า
ด้านหน้าครับด้านหน้าที่เป็นบ่อ
ซึ่งคราวที่แล้วที่เราตักกันไปมันได้แค่ครึ่งเดียว
ไม่ถึงครึ่งด้วย
ไม่ถึงครึ่งเหรอ <laughs> คราวนี้ก็คือจะ สมบูรณ์เลยบ่อเนี่ยเกือบสมบูรณ์เนอะ
เกือบสมบูรณ์เพราะว่า
เดี๋ยวเมษามาแต่งอีกทีนึง
สามแต่งทีเพราะว่า
แต่คราวนี้จะเอาเนื้อดินก่อน
มันเป็นน้ำอีกฝั่งหนึ่งเป็นน้ำ เมษาน้ำน่าจะลดอ้อยหมดแล้วแหละ
เพราะคราวที่แล้วเนี่ยเราเจอทั้งอุปสรรคทั้ง ก่อนขุดทั้งฝน ขุดไปฝนมาอีกแต่นี่คือแห้งมาเลย
ใช่
แห้งมาเลยแห้งมาเลย นี่ก็เริ่มลุยแล้วถือว่าลงละ นี่คือเบื้องหน้าทางเข้าด้านนี้คือจะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับอย่างนี้เป็นองค์พระพิฆเนศด้านนี้ตอนนี้กำลังจัดเตรียมฝั่งนี้อยู่ ปรับพื้นที่รอบที่2ครั้งนี้คือเสร็จสมบูรณ์ 100% ของฐานองค์พระพิฆเนศแล้วก็เดี๋ยวต้องมานั่งแต่งซุ้มไผ่ของผมหน่อยตรงนี้ก็ยังว่างอยู่ตรงนี้มีไอเดียว่าอะไรส่วน ที่กำลังหล่อองค์อัสตวินายักษ์สวยัมภูมูรติทั้ง8แห่งที่บอกว่าตั้ง8ทิศนั้นตั้งอยู่ที่ไหนก็คือตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าองค์12 เมตรนี่แหละก็คือเป็น8ทิศส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวต้องติดตามใน 3D ครับ กำลังคุยกับทางสถาปนิกพี่ตาลมาลืนเดี๋ยวเราจะประชุมกันเรื่องการทำ 3D ด้วย อันนี้คือต้นที่เราปลูกกันคราวที่แล้ว เหมือนตายแต่ไม่ตาย <laughs> ตรงนี้เราให้แบ็คโฮทำทางไปก่อนนะครับ ทำทางเพื่อให้10 ล้อวิ่งก่อน สุดช่วงบ่ายถึงจะไปขุดบ่อแต่ตอนนี้ผมกับไอ้ลุยจะไปดูบ่อที่เราขุดกันไว้ในคราวที่แล้วกาเนชาคาเฟ่แอนด์ฟาร์มแค่คิดก็ สนุกแล้ว <laughs> อัปเดตด้านหน้าที่จะเป็นสวนคาเฟ่นะครับคือที่ปลูกไปเนี่ยคราวที่แล้วถ้าได้ดูใน EP ที่ปลูกไปไผ่คือไผ่ไม่แตกเลยต้องใช้คำนี้ไผ่คือไม่แตกเลยนะครับไม่โอเคมากๆไม่โตอ่ะส่วนช้ำช้าโอ้โหมาแล้วสวยมากโอ้ขนลุกฟินมากรับรองว่าตรงนี้จะเป็นบรรยากาศที่ทุกคนได้มาผ่อนคลายนี่น้ำก็ยังมีอยู่แล้วดูบอกว่ามันถือลดแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากนี่ โอ้โหต้นไม้มาแล้วแต่ทำไมมันหันไปทางนั้นล่ะ <laughs> สวยงามสวยงามโอ้ตรงนี้เราขุดไปนิดเดียวเองไอ้จริงๆตรงนี้กว้างมากนะ
ตอนแรกตรงนี้จะแค่เพราะว่าเราทำเป็นชั้นไง
อ๋อ
ก็เลยขุดแค่นี้ถ้ามันลึกเท่ากันแล้วมันก็กว้างอาจารย์
เท่ากันเลยไม่เอาชั้น
ใช่
เปลี่ยนแผน
ถ้าไม่เอาชั้นเท่ากัน แล้วบ่ออาจารย์นะเยอะมากไม่ใช่บ่อจะเป็นบ่อที่กว้างมากเลยนะ
กว้างมาก
ถ้าตามแบบของอาจารย์
ใช่กว้างนะ เข้าสู่ช่วงบ่ายตอนนี้น้องน้ำแกงมาคุมงานแล้ว เอาล่ะ10 ล้อมาแล้วครับ2 คันด้วยกัน น้ำแกงก็มาคุมงานด้วย ใช่ครับ ใช่แล้ว แกงมาแล้วครับนี่น้ำแกงมาแล้วครับ ไปดูเขาตักใช่ไหมครับ พาไปดูเขาตักแบ็คโฮใกล้ๆเมื่อช่วงเช้าเราทำการจัดปรับทาง ตอนนี้ช่วงบ่ายก็คือจะขนละจะตักละตักดินมา รถใหญ่ โอ้ นี่เราเจออุปสรรคเล็กน้อย แหนบตกล่องใช่ไหม แมคโครมายกให้ รถใหญ่รถใหญ่ แกชอบมาก ตื่นเต้นกับรถใหญ่ มาดูงานกับป๊าป๊านี่แบ็คโฮครับ กำลังยกเพราะว่ารถ มีปัญหาเล็กน้อย แก้ไขปัญหา น่าจะจบละ ป๊าม้ากำลังยืนบนเกาะยายทวด นี่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คืออันเดิมที่เราขุดไปแล้วคราวที่แล้วเห็นไหม ตอนนี้เราจะขยายแล้วขยายมาเรื่อยๆนี่ ตอนนี้ผมยืนอยู่บนเกาะยายทวด ที่เราขุดไปคราวที่แล้วนะครับ น้ำเก็บได้ดีมากนะเพราะว่าน้ำในคลองนู้นเนี่ยตอนนี้ พร่องไปเยอะแต่ที่ บ่อของเราเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่ ตอนนี้ก็คือเริ่มขุดเพิ่มเติมด้าน ในละ นะครับ ก็จะสวยแน่นอน คุมงานโดย น้ำแกง กับแม่หนูนาก็มา ชอบมากแบ็คโฮตะกี้ก่อนลงรถเรียกแบ็คโฮ แบ็คโฮแหละ
ไม่สนใจ
ชอบมากชอบ นี่แล้วก็ไอ้ลุยกับพ่อไอ้ลุยก็มาช่วยกันดู อันนี้มันแปลได้สองอย่างพ่อหน้าเด็กหรือลูกหน้าแก่
คิดกันเอาเอง <laughs>
เป็น ลูกหน้าเด็กพ่อหน้าเด็กแล้วกัน คือตรงนี้เนี่ยถือว่าชุ่มมากเลยนะ เพราะว่า จ้วงลงไปซึบๆป๊าบป๊าบเนี่ยน้ำมันซึมออกมา ตอนนี้ภารกิจเราคือพยายามทำให้ ฐานองค์ที่เราจะทำเนี่ยสำเร็จก่อน ส่วนบ่อตรงนี้ก็ค่อยๆปรับแต่งไป เดี๋ยวว่า น้ำแกงจะลงไปวิ่งเล่น ชอบมากแบ็คโฮเนี่ย ตอนนี้เราทำการปรับเพิ่มเติมตอนแรกเนี่ยเกาะยายทวดของเราเพิ่งเสร็จไปครึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังจะถมให้มันเป็นวงกลม วงกลมอย่างนี้ วิวมันงามจริงๆนะ <laughs> องค์พระพิฆเนศอยู่ตรงนู้นน่ะเวลาพูดบางคนยังไม่เห็นภาพอยู่ตรงนู้นจะลักษณะประมาณนี้ ที่นั่นเป็นทิศตะวันตกครับ อยู่หลังองค์พอดี นี่จะเหวี่ยงขึ้นมาละบ่อเรานี่สวยมากกว้างมาก100 กว่าเมตรบ่อของผมนะครับ ตั้งแต่มาในน้ำแกงไม่ดื้อไม่สนไม่อะไรเลยนั่งนิ่ง ยืนดูอย่างมีความสุข ใช่ไหมมาม่า
ใช่
นี่ ผมอยู่ตรงนี้ ดันขึ้นมา
นะเดี๋ยวบอกป๊าป๊าเลยซื้อแมคโคร
ดันดินขึ้นมาถม ให้เป็นเกาะยายทวดที่สวยงาม นั่นใครมาเร็ว ป้ากุลมา <laughs> ป้ากุลคือพี่สาวพี่หนูนาที่อยู่ติดกัน นี่ เกาะยายทวดตรงนี้ครับ ติ๊งดิ้งเด่นดิ้ง ดิ้งดิ้งดิ้ง ดิ้งดิ้งสนุกสนานกับน้ำแกงพร้อมตึงดิ้งดิ้งดิ้งเด่นดิ้งดิ้ง ดิ้งดิ้ง นี่บรรยากาศ <laughs> แม่ ถ่ายตักดินก็ถ่ายแบบ cinematic เดินมาเลยไหมเดี๋ยวไปดูไผ่ตรงที่เราปลูกคราวที่แล้วนะครับก็คือ
เดินไปนู่นเหรอ
ตรงซุ้มที่เป็นซุ้มไผ่ แล้วก็ไปดูอัปเดตตรงขอบที่เราทำการปลูกเป็นรั้วไว้ตรงกลางเนี่ยพอได้ เพราะว่าดินมันโอเคพอโอเคแต่ว่าตรงขอบที่พูดไปตอนต้นคลิปคือไม่รอด ดูกัน นี่แล้วหลังจากที่เราได้ทำการสางกอไปรอบที่แล้วครับ
เป็นไง
นี่คือฝั่งทิศเหนือ
นี่ใหญ่กว่าแขนอีกอะ
ฝั่งทิศเหนือ ใหญ่มากใหญ่มากดูสิ อย่างนี้ไม่ค่อยน่าภูมิใจหน่อยนี่คือทิศเหนือแล้วก็ตัดมาอีกบางต้นที่ปลูกไว้นี่ ไม่ขึ้นไม่ออกไม่อะไรเลยคือรอบนี้ไม่โอเคมาก แต่นี่ถือว่าโอเค ใหญ่มากถ้าเทียบกับหนูนาแล้วเนี่ย อันนี้คือที่เราปลูกไผ่เป็นรั้วไว้ครับเห็นไหม ปีนี้เดี๋ยวช่วงหน้าฝนเราจะปลูกฝั่งนู้นแล้วก็ซ่อมในบางจุดที่มันเสียหาย ใหญ่มากไม่ใช่มิดหัวธรรมดามิดมากๆด้วย สวยมากครับ นี่1 ปีก็อีกประมาณเท่าไหร่
น่าจะ1 ปีเกือบ เราปลูกตอนเดือนอะไรกรกฎา ปีครึ่ง
ปีครึ่ง ดูโหสูงมากอ่ะ อันนี้คือ ถ้าปลูกอันเนี้ยแล้วติดอ่ะ2 ปีเราก็ได้ซุ้มไม้ไผ่แล้วนะอ้วนนะ เนี่ย จากไผ่ที่เป็นรั้วนะครับเราจะมาดูตอนที่ล่าสุดที่เราได้ทำการ ปลูกเป็นซุ้มที่ผมบอกว่ามัน
กี่เดือนเอง
พอจะรอดอ่ะ คือพอจะแตกบ้างนะครับไม่เหมือน2 จุดแรกซึ่งผมว่าน่า จะเสียหายหมดเลย อันนี้พอมีแตกบ้างเนี่ยนี่คือตุ้งซุ้มนะครับ
อ๋อพอได้อยู่
ซุ้มเนี่ยพอได้
เดี๋ยวเรามาบำรุงแล้วใส่ปุ๋ยเลย
ก็เอาเลยต้องเอาช่วงจริงๆช่วงนี้ต้องให้น้ำด้วยแหละเนี่ยพอได้อยู่
ใช่ใช่เดี๋ยวต้อง
ต้องเอาน้ำมาวิ่งเลย
ขอน้ำสูบนะ
ใช่ เดี๋ยวสูบน้ำมาให้เลย อันนี้เป็นซุ้มไม้ไผ่ ถ้ามันสูงเหมือนตอนที่ตะกี้เห็นไหมมันก็จะสวยเลยนี่ อันนี้พอได้อันนี้แตกเยอะอยู่ เนี่ยมีแตกเยอะขึ้นมาอยู่นี่ แตก แล้ว ตัวนี้รอดเพราะได้ข้าวโพดช่วยนี่ซุ้มพระพิฆเนศของผมนะครับโอ้โห สวยงาม ก็อันไหนที่ตายเดี๋ยวเราก็รื้อซ่อมแล้วก็ลงใหม่ ตอนนี้วันแรกเราได้ทำการปรับ คือเราจะปรับให้เสมอตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ปรับเพิ่มก็ได้เยอะอยู่นะวันนี้แค่วันเดียว ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นทางเข้า นี่ต้นไม้ก็ไม่ตายไม่ตายแต่ไม่ฟื้น อันนี้สภาพเหมือนตอน EP 2 เลยที่ผมมาถ่ายกับน้องเบลอะแล้วบอกว่าตายเหมือนเลยเหมือนตายอีกแล้วแต่จริงไม่ตาย <laughs> นี่ อันนี้วันแรกนะครับ 13 มกราคม 2565 ได้เยอะอยู่นะ ซึ่งกว่าอุทยานเราจะได้เปิดเนี่ยไผ่เราก็จะสูงมาก สวยมาก เดี๋ยวไปดูอัปเดตต่อในวันพรุ่งนี้ วันที่2ตอนนี้6 โมงครับไป ดูบรรยากาศยามเช้าตอนพระอาทิตย์ขึ้นถ้าเวลาเราไปอยู่ตรงที่องค์พระพิฆเนศแล้วพระอาทิตย์ขึ้นจะเป็นยังไงมากับน้องน้ำพริกจิจ้า อากาศเป็นไงบ้างคะน้องน้ำพริก ฮะ หนาวดีใช่ไหมอันนี้เดือนมกราก็หนาวหน่อยเย็นๆหน่อย ตอนนี้เราก็ใช้เส้นทางของวัดไปก่อน โอ้พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วน้ำพริก
ถ่ายกันนะคะว่าโตขนาดไหน
เดี๋ยวเขาดูกันไปแล้วจ้ะ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้หนูอยากดู
<laughs>
มือชาเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันจักรยาน
ขาดวิตามิน B12 <laughs> นี่ ยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้น
โตมากเลย
ใช่ไหมไผ่เราสวยมากนะแต่เฉพาะรุ่นแรกนะรุ่นที่สองนี่คือมันตายหมด <laughs> นี่ไงกองดินเห็นไหมน้ำพริก เมื่อวานเราถมได้เยอะอยู่นะคะ
หนูมองไม่เห็นแล้วค่ะหนูตัวเตี้ย
นี่ไง นี่ไงนี่คือกองดินที่มาไง
อ๋อ
เนี่ยดินดำๆเห็นไหมที่มันต่างกันเนี่ย นี่คือเมื่อวานวันเดียววันที่13มกราคม65เราถมตรงนี้ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วเนี่ยพอ เราถมเท่าระดับของต้นไม้ตรงนู้นใช่ไหมเราก็จะยกฐานองค์ลูกโอ้ คือบรรยากาศยามเช้า เราไปยืนอยู่ตรงองค์พระพิฆเนศกันสิ30เที่ยวน่าจะได้อยู่ 30-40 เที่ยวเนี่ยเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานเราตักดินแค่ครึ่งวัน องค์เราจะอยู่ตรงนี้ประมาณนี้ พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าน้องเลียว สวยไหมอากาศดีเนาะตอนนี้กี่องศา ระฆังวัดดังแล้วเมง ตอนนี้ที่บำเหน็จนรงค์นะครับ ตอนเช้าที่เรายืนอยู่ตอนนี้ นี่18 องศา <laughs> อย่างเย็นดีไหมฮะ
ดีค่ะดีนะที่หนูเลือกใส่มา <laughs>
วันนี้น่าจะได้เกือบ100เที่ยวอยู่ก็มองตามคาดการณ์ก็น่าจะมาถมถึงตรงนี้ได้แล้วแต่ว่าจะปรับหมดคือระยะเนี่ยถ้าจะให้เห็นภาพคือเราจะปรับให้สูงถึงตรงนี้เห็นไหมน้ำพริกความสูงพื้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนี้อันนี้คือสูงพื้นฐานของโซนที่เป็นเทวสถานครับ เนี่ยนี่คือความสูงที่ ทั้งหมดตรงนี้จะ4 ไร่นี่มีตรงนู้นอีกตรงนู้นยังไม่ได้ขึ้นเห็นไหม จะระดับนี้พอดี ยาวไปตรงนี้ เพราะฉะนั้นปรับตรงนี้ให้เสมอกัน4 ไร่นี้ก่อนแล้วก็ตรง ฐานองค์เนี่ย จะยกขึ้นมาอีกประมาณ2 เมตรเพื่อความสวยงามนะแบ็คโฮกับ10 ล้ออยู่ตรงนู้น
มาตักกันแล้วนะคะ
ใช่ นี่ต้นไม้ที่เราปลูกคราวที่แล้วเป็นไง
โอ้โหโตขึ้นมากเลยค่ะ
เหรอฮะมัน
ไม่
ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะลูกอันเนี้ย
ใช่แต่ต้นของเราโตที่สุดแล้วอ่ะ
<laughs> แต่ต้นไผ่เนี่ยโอเค ไผ่นู้นนะไม่ใช่ไผ่รอบสองไผ่รอบสองที่ผมถ่ายใน EP 5 หรือ EP 4 นี่แหละตายหมดไม่รอดเพราะว่าต้นกิ่งพันธุ์ไม่มีรากเลย คือเวลาต้นไม้มันต้องมีรากใช่ไหมคะ รากมันน้อยมากอ่ะพอมันน้อยมากมันก็ไม่โตไง จริงๆแล้วไม่ควรนำมาจำหน่ายด้วยซ้ำ
ตอนนี้ค่ะ ตรงที่หนูยืนอยู่เป็นทางเข้าไปอะค่ะ
ใช่ครับ
แล้วป๊าป๊าของหนูกำลังคิดอยู่ว่าข้างในจะเป็นยังไง
<laughs> กำลังคิดด้วยว่าจะเข้าตรงไหนดีแล้วมาตรงนี้หรือตรงนี้คือกำลังดู หลายๆอย่างบริบทอื่นๆด้วย
แต่ตอนนี้เกาะยายทวดของเราแต่ก่อนมันครึ่งๆใช่ไหมคะตอนนี้กลายเป็นวงกลมแล้วค่ะ
ใหญ่ขึ้นเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
เมื่อวานได้เสริม วันนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะได้รูปเกาะที่สมบูรณ์แบบนะฮะ ดีไหมฮะ
ดีค่ะ
สวยงามมากดีมากวิวตรงนี้นี่มีโบสถ์ด้วยโบสถ์สูงตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งข้าวใช่ไหมคะ
ใช่
ล่าสุดที่เรามาถ่ายก็คือโอ้ข้าวเขียวขจี นะ
ใช่ค่ะ ไป
นี่เกาะยายทวดเป็นไงบ้างคะ
สวยค่ะแล้วหนูก็คิดไอเดียออกด้วยค่ะ
ยังไง
ให้ร้านคาเฟ่ค่ะมันติดกับเกาะยายทวดนะคะ พออันนั้นปุ๊บเวลาคนจะนั่งก็นั่งตรงเกาะยายทวดแล้วก็ชมวิว
ใช่ไง ใช่เลยเป็นอย่างนั้นเลยนี่ต้นไม้เห็นไหมฉำฉาที่ป้าปลูกกับเราปลูกคราวที่แล้วติดทุกต้นจริงๆสุดยอดแต่ยังไม่ค่อยโตมากแต่ว่าผ่านมาแล้ว1ฤดูฝนแล้วก็1ฤดูหนาวงามจริงๆบรรยากาศตอนเช้านี่ฟินมากจริงๆ ตอนนี้ช่วงพักเที่ยง หลังจากที่ช่วงเช้าขุดไปแล้วนะครับของวันที่2วันที่14มกราคม ซึ่งตอนนี้น้ำเต็มเลย <laughs> น้ำซึมมาเยอะมากนะน้ำซึมเยอะมากอันนั้นเกาะยายทวดเราครับไปดูเกาะยายทวดซิ ตอนนี้เขาพักเที่ยงเราก็เลยมาอัปเดต อันนี้คือบ่อที่เราขุดไว้เมื่ออีกครั้งที่แล้ว นี่เกาะยายทวดเริ่มจะตีวงไปแล้วตอนนี้ประมาณ 60% ของโค้งตอนนี้เป็นคาเฟ่เราน้ำก็จะสูงประมาณนี้เลยนะ คุยกับไอ้ลุยเมื่อวานคือน้ำสูงเลยตอนแรกแกเข้าใจว่าน้ำเราจะอยู่ต่ำๆบอกไม่สูงนี่เลยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำขุดบาดาลซึ่งบาดาลแกบอกว่า
ต้องเจาะหลายที่อยู่นะ
แถวนี้ไม่มีมีแถวองค์พระพิฆเนศนู่นเลยน้องห้อยกำลังตรวจงาน <laughs> เป็นหนุ่มชอบแบ็คโฮครับ นั่งดูรถแบ็คโฮได้ทั้งวัน แบ็คโฮ แบ็คโฮ เป็นไงบ้างคะน้ำพริก
สวยสวยมากเลยค่ะ
ขุดได้เยอะมากตอนนี้คือตอนนี้ผมอาจจะมีการปรับนิดนึงคือจะเพิ่มเกาะ2เกาะแล้วปู่ทวดชื่ออะไรยาย
ปู่ทวดชื่อตาหลัง
ฮะ ตาอะไรนะ
ตาหลัง
ตาหลัง เกาะยายทวด
กอตาหลัง
กับเกาะตาทวด คือด้วยดินตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างเหนียวก็เลยเอาแค่หน้าดินไปก่อนเพราะว่าพื้นที่เราเหลือเยอะ นี่ลงไปก็เกือบ2 เมตรอยู่นะทำเป็นเล่นมันเนี่ย โหวันนี้ถือว่าได้ไปเยอะมากนะครับ เยอะมากเยอะมากเยอะมากเยอะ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  พื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ต่อไปก็จะเป็นน้ำหมด ไม่ต้องต่อไปอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้แหละแต่อันนี้ไว้กันคันไว้ก่อนกันน้ำจากบ่อตรงนู้นมันมาทะลักมาตรงนี้ เพราะว่าถ้าทำเกาะแค่ยายทวดเดี๋ยวยายทวดเหงา ทำตาขึ้นมาด้วย2เกาะไปเลย เอาไปเดิน
ไปเร็ว
ไปศาสตร์มาแล้วไปห้อย
ไป
วันนี้หัวหน้าใหญ่มา
แม่ไป ยายจ๋า
ยายมาคุมงานวันนี้
อันนี้คือผู้มอบมรดก
<laughs> ไป
ไป
นั่นนู้น ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ทางนี้
ยางยิงยาวปากกระเป๋าวิ่งชุบ
เขาเมาเป็นมือแม่บ่ฮู้ว่าเรา
บรรยากาศ
ดาบะยาวปากกระเป๋าถ้าเธอทำแบบนี้แสดงว่าดาบนะ
ชิลแล้วใต้ต้นมะม่วงเกาะยายทวดตรงนี้
ยางยิงยาวปากกระเป๋า
ที่ว่างบ
ซ้อมก่อนซ้อมนั่ง
ยิงฉุบ
300,000เลยดินาง
ชิล
เอาทานมาแล้ว
ยางยิง
ตอนนี้รถเสียไปคันนึงแหละ <laughs> ก็เลยให้แบ็คโฮมาปรับ แต่งตรงฐานไปก่อนครับ ดิน ของวันที่2ก็ได้เยอะมาก มาถึงนี่แล้ว เด็กน้อยเด็กน้อยน้องแกงชอบมาก
สบายเลย
แบ็คโฮกำลังปรับพื้นที่ครับแต่งอยู่ครับ เห็นไหมลูก
เอา
แกงไปเช็คนี้ว่ารถเป็นไรนะไปดูซิรถเป็นไรนะ รถเป็นไรไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
กองน้ำมันโซล่า
กองน้ำมัน อ๋อกองน้ำมันตันเฉยๆ แต่พรุ่งนี้ก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิม รถ